ครับ สวัสดีครับ สมชายเครื่องออกกำลังกาย NJ Fitness สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็หลาย ๆ ท่านที่ถามมาว่าทำเลอยู่ที่ไหนตรงไหน เข้ามาไม่ถูกนะครับ ก็ตรงนี้เลยครับ ถนนกาญจนวิถีนะครับ อยู่ถนนกาญจนวิถีครับเลยโรงเรียนเทพมิตรมาประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็เราขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆ เราจะเจอในส่วนของรวมและรวมป้ายสีส้มๆนะครับ ชัดเจนเลยอยู่ตรงข้ามกันเลย มีลานจอดรถนะครับ ถึง 3 คัน 4 คันหลังร้านก็มีนะครับนะฮะ NJ Fitness สุราษฎร์ธานีมีสินค้าครบครันจบอยู่ที่เดียวกันนะครับที่นี่เลยนะครับ เรามีสินค้าอีกหนึ่งทางเลือกครับ ที่ให้ท่านได้ตัดสินใจซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา plan ในส่วนของข้างในร้านนะครับจำหน่ายลู่วิ่งไฟฟ้าคุณภาพราคาโรงงานครับนะฮะหน้าร้านก็จะเขียนไว้อย่างนี้นะครับ เปิดทุกวันครับนะเปิดทุกวันเลยนะฮะเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับ มาเจอในส่วนของกลุ่ม bike นะครับจักรยานหรือ cross trainer หรือในส่วนของ elliptical นะครับหรือ Smith Machine ในส่วนของ free weight นะครับแล้วก็มาเจอในส่วนของด้านหลังออกมาเราจะเจอในส่วนของกลุ่ม treadmill นะครับ treadmill มีหลายตัวหลายรุ่น AC motor วางอยู่ 7-8 ตัว 9 ตัวเลยนะฮะนะครับ แล้วก็เข้าลงมาในส่วนของหลาย ๆ ตัวนะฮะเนี่ยครับหลาย ๆ ตัวด้วยกันที่จะให้ท่านได้ตัดสินใจซื้อลดกระหน่ำเลยทีเดียวครับเดือนนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องของบางตัวเนี่ยลูกค้าก็บางท่านก็ถามมาว่าเออพี่ไม่เอาของแถมเลยนะครับ ไม่เอาของแถมเลยเราจะจัดในส่วนของโปรโมชั่นดีๆให้ลดเป็นตัวเงินนะครับลดเป็นตัวเงินให้กับลูกค้าแบบสุดๆ ไม่มีของแถมเข้ามาควบมาร่วมด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ที่ร้าน NJ Fitness ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ สมชายสวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ